ไหว้เจ้าที่ยังไงให้ปัง เปิดทางรับทรัพย์ ให้อยู่แล้วรวย สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวดีๆ ที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังครับ เรื่องลี้ลับ และสิ่งเหนือธรรมชาติที่มองไม่เห็น ถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โดยเฉพาะเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าที่เจ้าทางที่มีอยู่ในทุกบ้าน และเป็นความเชื่อที่ถูกส่งต่อกันมาช้านาน เจ้าที่เจ้าทางคือ ดวงวิญญาณที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆ ก่อนที่เราจะย้ายเข้าไปอยู่ หรือก่อนที่จะมีการสร้างบ้านเรือน สร้างอาคาร เพื่อความเคารพและให้เกียรติผู้ซึ่งมาก่อน วิธีการไหว้เจ้าที่เจ้าทางและบทสวดไหว้เจ้าที่เจ้าทาง จึงได้ถือกำเนิดและถูกปฏิบัติส่งต่อกันมา หลายชั่วอายุคน เพราะเชื่อว่าหากได้ทำการไหว้แล้ว จะช่วยเปิดทางสว่างให้ มีแต่ความโชคดีเข้ามา รับทรัพย์ และอยู่อาศัยด้วยความร่มเย็นเป็นสุข เชื่อไว้ไม่เสียหาย กับเคล็ดลับการไหว้เจ้าที่เจ้าทาง ให้ชีวิตปัง มีแต่ความรุ่งโรจน์ ของไหว้ที่ต้องเตรียมให้พร้อม ของไหว้ที่ต้องเตรียมให้เจ้าที่เจ้าทาง จะมีลักษณะคล้ายคลึงกับการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ทั้งนี้แล้วแต่ความเชื่อและศาสตร์ต่างๆในการไหว้ โดยจะมีของไหว้หลักๆดังนี้ ธูปจำนวน5ดอก เทียน2เล่ม น้ำชา5แก้ว ดอกดาวเรือง9ดอก หมากพลู9คำ ผ้าขาวบาง1ผืน ผลไม้9ชนิด นิยมเลือกผลไม้ที่มีความหมายเป็นมงคล เช่นกล้วย ส้ม ทับทิม องุ่น สาลี แอปเปิล ลูกพลับ อาจจะมีขนมหวานเพิ่มเติมก็สามารถทำได้ บทสวดไหว้เจ้าที่เจ้าทาง ให้กล่าวว่า อิติสุขโต อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคาพระภุมมเทวา ขมามิหัง ให้กล่าวทั้งหมด3จบ เสร็จแล้วท่องตามด้วยนะโม3จบ กล่าวว่า เจ้าที่ เทวดานังปิยสุตตวา มหาลาโภ ประสิทธิลาภา ประสันนจิตตาสีถาสุทธี พระวันตุเม ขอบารมีพระภูมิเจ้าที่เจ้าทาง บัดนี้ข้าพเจ้าให้บอกชื่อพร้อมนามสกุล ขอจุดธูปเพื่อสักการะเทพ16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน จงเปิดทางทรัพย์ ให้ตลอดทั้งวันนี้ข้าพเจ้าได้รับข่าวดี ค้าขายร่ำรวยตลอดทั้งวันด้วยเทอญ การไหว้เจ้าที่เจ้าทาง ฤกษ์ในการไหว้เจ้าที่เจ้าทางขึ้นอยู่กับความสะดวกและความพร้อม ผู้ไหว้ หรือเจ้าของบ้านจะดีที่สุด ถ้าพอมีเวลาและงบประมาณอาจจะไหว้ทุก3 เดือน ก็สามารถทำได้เช่นกัน แนะนำให้ไหว้ในช่วงเวลา 9:09 น.หรือเวลา 12 นาฬิกาตรง 1. เริ่มจากทำความสะอาดบริเวณที่จะไหว้ หรือถ้าบ้านไหนมีการตั้งศาลเจ้าที่เจ้าทาง ก็ให้ทำความสะอาดศาลให้เรียบร้อย ก่อนทำการไหว้ 2. ตั้งโต๊ะ โดยผู้ไหว้หันหน้าเข้าหาตัวบ้าน จากนั้นผ้าปูขาวบางรอง และวางของไหว้ทั้งหมดไว้ บนผ้าขาวบาง 3. จุดธูปจุดเทียน และท่องบทสวดพร้อมทั้งขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง ข้าแต่เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าของที่เจ้าของทาง เจ้าของบ้านเจ้าของเรือน ในบ้านเลขที่เป็นบ้านเลขที่ตัวเอง บ้านเลขที่นี้วันนี้เป็นวันดี ข้าพเจ้านำเครื่องสักการะบูชามาตั้งถวาย เพื่อขอขมากรรม หากมีกรรมใดก็ตาม ที่ข้าพเจ้าได้ทำผิดไป ทั้งตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี ทั้งที่ รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมท่าน ขอท่านจงโปรดงดโทษ เว้นโทษ และอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด และโปรดช่วย พร้อมกับให้เราขออธิษฐานเองนะครับ วิธีการไหว้เจ้าที่เจ้าทาง มีลักษณะศาสตร์ ให้เลือกปฏิบัติ ทั้งนี้ต้องขึ้นอยู่กับความสมัครใจ ความสะดวกใจในการไหว้เจ้าที่เจ้าทางด้วย ซึ่ง ถ้าเชื่อไว้ก็ไม่เสียหาย เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ที่ทำเพื่อความเป็นสิริมงคล เป็นเหมือนใบเบิกทางให้ทำอะไรไม่ติดขัด และรุ่งโรจน์มากขึ้น แต่ก็ต้องอยู่ที่เราปฏิบัติตัวด้วย อย่าหวังแต่พึ่งเจ้าที่เจ้าทางหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียว พระภูมิแปลอย่างตรงตัวแปลว่าเจ้าที่ คนจีนเรียกว่า ตี้จู่เอียะคือเจ้าที่ผู้ดูแลพื้นดิน ศาลพระภูมิคือ ที่สิงสถิตของพระภูมิเพื่อปกปักรักษาป้องกันดูแลบ้านเรือนเคหสถาน อาคารสถานที่ต่างๆรวมทั้ง สวนไร่นา ตามความเชื่อของคนไทยในทุกภาคของประเทศมาตั้งแต่สมัยโบราณ และยึดหลักถือปฏิบัติสืบต่อกันมาช้านาน จวบจนปัจจุบัน จะเห็นได้จากศาลพระภูมิที่ปรากฏในบริเวณอาคารบ้านเรือนเคหสถาน และสถานที่ต่างๆทั่วประเทศ หลากหลายความเป็นมาของพระภูมิเจ้าที่ เรื่องราวความเป็นมาของพระภูมิเจ้าที่มีหลากหลายตำนาน ซึ่งมีส่วนคล้ายคลึงกันอาทิกาลครั้งหนึ่ง มีพระมหากษัตริย์พระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าพระเจ้าทศราช มีพระมเหสีพระนามว่าพระนางสันธาทุกข์ ครอบครองสิริราชสมบัติอยู่ที่กรุงพาลี มีโอรสทั้งหมด9พระองค์ เมื่อพระราชโอรสทรงเจริญวัย มีพระปรีชาสามารถ พระเจ้าทศราชจึงได้ ให้ไปครอบครองภูมิสถานที่ต่างๆดังนี้ องค์ที่1พระชัยมงคล ดูแลเคหสถานร้านโรง หอห้องค้าขาย องค์ที่2พระนครราชดูแลค่ายทวารและบันได องค์ที่3พระเทวเถร ดูแลคอกสัตว์ช้างม้าโคกระบือ องค์ที่4พระชัยศพ บางเรียกพระไพศพ ดูแลยุ้งฉางกองเสบียงกองคลัง องค์ที่5พระกลธรรม ดูแลโรงพิธีอาวะหมงคลและวิธีหมงคล หรือหอบ่าวสาว องค์ที่6พระธรรมโหราดูแล สวนไร่นาป่าเขาท้องทุ่งป่าไม้ องค์ที่7พระวันทัตดูแลอารามโบสถ์วิหาร และปูชนียวัตถุต่างๆองค์ที่8พระธรรมกฤต ดูแลอุทยานสวนผลไม้พืชพันธุ์ไม้องค์ที่9พระทานธารา ดูแลแม่น้ำห้วยหนองคลองบึง ต่อมาพระเจ้าทศราชหรือพระเจ้ากรุงพาลี มิได้ตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรม ทำให้ราษฎรเดือดร้อนร้อนไปถึงองค์พระนารายณ์ ทรงอวตารเป็นพราหมณ์น้อยมาขอ ที่อยู่ต่อพระเจ้ากรุงพาลี เพียง3ย่างก้าวเพื่อบำเพ็ญพรต พระเจ้ากรุงพาลีทรงอนุญาตให้ และหลังน้ำอุทกธาราอุทิศ พระนารายณ์จึงแปลงกลับเป็นพระนารายณ์สี่กรและเริ่มย่างก้าว ก้าวไปเพียงก้าวแรก ก็หมดเขตพระธรณี จึงขับไล่เจ้ากรุงพาลีให้ออกไปอยู่ป่าหิมพานต์ เจ้ากรุงพาลีและพระภูมิเจ้าที่ได้รับความทุกข์ ความอดอยากแสนสาหัสจึงกลับมาทูลขอที่ดินกลับคืน พระนารายณ์ทรงอนุญาตว่า ผู้ที่จะทำงานมงคลทั้งปวง ต้องบูชาสังเวยพระภูมิเจ้าที่ก่อนเพราะเขาเป็นเจ้าของที่ดิน เมื่อบูชาสังเวยแล้วจะเกิดสุขสวัสดิ์พิพัฒน์มงคล ส่วนในคัมภีร์พรหมจุติได้กล่าวว่า เมื่อครั้งพระพุทธเจ้าได้อุบัติขึ้นมาในโลกในสมัยหนึ่งนั้น เจ้ากรุงพาลีซึ่งครองกรุงพาลี ได้ทำกรรมเบียดเบียนริษยา และกล่าวมุสาวาทแก่คนทั้งหลาย เมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบ จึงคิดทำโทษเจ้ากรุงพาลี โดยขอที่ดินจากเจ้ากรุงพาลี3 ก้าว เจ้ากรุงพาลีเห็นว่าขอเพียงเล็กน้อย ก็ถวายให้ตามที่พระพุทธเจ้าต้องการ พระพุทธเจ้าจึงประกาศแก่เทพยดา ให้เป็นพยานว่าเจ้ากรุงพาลี ได้ยกที่ให้พระองค์แล้ว3 ก้าว ประกาศแล้วพระองค์ก็ทรงก้าวเดินไปด้วยพุทธาภินิหาร เมื่อทรงก้าวย่างเพียง2 ก้าวก็ถึงขอบเขตจักรวาล เจ้ากรุงพาลีและพระภูมิเจ้าที่ จึงไม่มีที่อยู่ ต้องออกไปนอกเขตจักรวาลทำให้อดอยากในเครื่องสังเวยต่างๆ เจ้ากรุงพาลีจึงให้พระภูมิเจ้าที่มาทูลขอเครื่องสังเวยและขอที่ดินคืน พระพุทธเจ้าทรงมีพุทธานุญาตว่า ต่อไปนี้ถ้าผู้ใดจะสร้างบ้านเรือน หรือก่อพระเจดีย์ปลูกต้นศรีมหาโพธิ์ สร้างพระวิหารทำสถานที่ ปลูกสร้างศาลา ปั้นพระพุทธรูปบวชพระภิกษุ หรือทำการมงคลใดๆก็ให้จัดเป็นที่ตั้งศาลพระภูมิ กว้างยาวพอสมควรไว้ในบริเวณมงคลพิธี สำหรับการตั้งศาลพระภูมินั้น จะตั้งเองตามใจชอบไม่ได้เพราะเชื่อกันว่า ถ้าตั้งศาลพระภูมิไม่ถูกต้อง ตามตำราและพิธีการแล้วจะนำความพินาศมาสู่ครอบครัว ดังนั้นจะต้องตั้งโดยผู้รู้และผู้เชี่ยวชาญ มาทำพิธีให้ถูกต้องทุกประการ นับตั้งแต่การตั้งให้ถูกทิศ กำหนดวันที่เป็นสิริมงคล การบวงสรวงอัญเชิญที่ถูกต้อง และเมื่อตั้งศาลพระภูมิแล้วจะต้องทำการสักการะบูชาและกล่าวคาถาให้ถูกต้องด้วย
ครับท่านผู้ฟังหวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องครูกฎ สุดท้ายนี้ครูกฎก็ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขและความเจริญสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ